ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่กำลังใจเพียบเลยครับ
ใครถือสวิงกระทุ้งเอาไว้
น้าพิรักษ์กำลังเยอะอยู่นะครับตอนนี้
พี่ทำ video อีกแล้ว
จะพายไป
ทำ video อีกแล้ว
จะพายเรือออกไปดีกว่า
ถ้ากูนะเป็นกูเอานิ้วกดสปูนแล้วจริงไหมหนุ่ม
กดไว้กดไว้กันโดด
โอ้โห
ใช่ที่โดนเขาด่าไง
สวิงพร้อม
กดไว้กดไว้
นี่กระพงก็ตกกันอย่างนี้เฮ้ยเข้าตื้นแล้ว
ใหญ่ใหญ่ไม่ได้
ของใหญ่ครับของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่
ก๊อกสองก๊อกสาม
ตักให้เขาหลายตัวแล้วมีสี่มีห้า
คนตักรับผิดชอบเองนะผมดูเฉย
ไว้กดไว้อัดต่ำๆเออล่างมันต่ำๆจุงมันต่ำๆ
เทรนเนอร์เยอะครับเทรนเนอร์มีเยอะมากตอนนี้เทรนเนอร์มีเยอะมากนะ
มีเพลงฟังด้วยอ่ะ ใครมันเสียโทรมาตอนนี้
โอ้ยโอ้โห หนึ่งที
อย่าทำอย่างนั้นดิอย่าทำอย่างนั้น
อย่าทำอย่างนั้น
กูเสียวมากเลยตอนแม่งโดดเนี่ย
ของใหญ่ครับ
คือถ้าเข้าใกล้อย่ายกคันสูง
ใช่อย่าให้มันโดด
กันโดด
มือใหม่ครับมือใหม่กำลังลองปลาใหญ่อยู่ครับ
ครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกเมื่อเช้าหลุดไปตัวนึงเปล่า
โอ้ยเป็นกูเอานิ้วกดสปูนแบบไอ้หนุ่มแล้ว
หลุดไปสองครับโอ้โห
กดต่ำไว้อย่างเดียวไม่ให้มันขึ้น
กดไว้กดไว้กด
ไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอัดอย่างเงี้ยใจจูง
เย็นมากด้วย
นั่นแหละเบรกประมาณนั้นแหละไม่ต้องงัดกดต่ำๆล่างจูงจูงต่ำ
แม่งก็ต้องแวบเข้ามาแดกอีกรอบนึงเห็นไหม
นั่น
ถูกแล้วอย่างนั้นถูกแล้วล้างไว้อย่างเดียว
เห็นแล้วกดไม่ได้เอาลิ้นกดตะปูช่วย
เดี๋ยวผมตีให้
ตีผม โอ้เนียนเนียนเนียนเนี่ยแหละอัดอย่างเงี้ยแหละเนียน
จูงงั้นแหละถูกต้อง
ถูก กูหลก ไปกันมาถึง
ขึ้นเลยดึงไปอย่างเงี้ย
ยัง ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็ปล่อยมัน
ล้างไว้อย่างเดียวใจเย็น
ก็ปล่อยมัน
ตัวเดียวก็หล่อแล้ว
หล่อแล้ววันนี้ หล่อเลยแล้ววันนี้
กำลังใจเยอะมากครับตอนนี้ยังไม่เข้าเลยนะครับ
กดอย่างนั้นอย่างเดียวใช่ถูก
ของใหญ่ยังไม่เข้านะครับ ลุดขาดลุดขาด
อย่ายกคันอย่ายก
ช่วยเชียร์หน่อยสิช่วยเชียร์กันหน่อย
ขึ้นแล้วก็ให้
มาแล้วครับมาแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังออกอยู่ยังออกอยู่เรื่อยๆนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับนิ่งมาแล้วครับนิ่งมาแล้วครับเอาอีกก๊อกหนึ่งยางมุมปากครับมุมปาก เหยื่อเกี่ยวมุมปากนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นครับ
เดิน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 
นั่นแหละ
ช้าช้า
ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้ว
หัวหัวหัว
หัวหัว
นิ่งแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีน
หลังแบบ
ระวังระวัง
ไอ้แดงอีกแล้ว
gripper มีไหมครับ gripper ขอยืม gripper หน่อย
มันไม่ช้อนก็ไม่ได้แล้วครับมันจะหลุดไปอีกครับ
เดี๋ยว
<coughs> โอ้โหสี่คนครับกว่าจะขึ้นได้ตัวนี้
นี่คนสุดท้าย
โอ้
ไอ้โด
ย
อะไรครับถ่ายอะไรครับ
ขอดูหน้าคนได้ปลาหน่อยครับ เอาไอ้เสื้อออกหน่อย เมื่อเช้าหลุดไป 2ตัวแล้วครับ
ขึ้นได้แล้ว
สุดยอดนะครับโอเคเดี๋ยว
ยอด